ชุดสายพานราวลิ้นหรือชุดสายพาน timing นะครับในตระกูล Toyota Vigo นะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับวันนี้เราก็เลยนะครับจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ถึงระยะเวลากำหนดที่จะต้องเปลี่ยนนะครับแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนตรงไหนยังไงบ้างนะครับก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับส่วนใครที่รู้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับ ชุดที่จะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือหมายว่า มันก็จะมีสายพาน timing หรือสายพานราวลิ้นก็คือตัวนี้นะครับนะฮะก็คือสายพาน ราวลิ้นแล้วอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นลูกรอกนะครับนี่คือลูกรอกที่มันดันหลังสายพานตรงนี้อยู่นะครับนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือจะเป็นตัว ดันนะครับเป็นตัวไฮดรอลิกดันลูกรอกอีกหนึ่งทีนะครับทำไมถึงอยากให้เปลี่ยนครบเซตแบบนี้เลยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะอยากจะประหยัดเนาะเปลี่ยนแต่สายพานราวลิ้นแค่อย่างเดียวนะครับตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนถามว่า ได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ทีนี้ ที่ไม่อยากจะแนะนำอย่างนั้นก็คือหมายว่าถ้าเกิด สมมุติตัวเนี้ยถ้าเราใช้มาคู่ๆกันเนี่ยบางที จังหวะที่เราหมุนตอนนั้นน่ะนะตอนนั้นมันอาจจะดีอยู่เนาะแต่เวลาเราใช้ระยะเวลาเกินๆเนี่ยถ้าเกิดลูกรอกตรงนี้แตกเนี่ย มันก็จะไปขัดสายพานเส้นนี้อีกนะครับซึ่งก็อาจจะต้องโดนทั้งคู่ก็คืออาจจะต้องโดนสายพานใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้อย่างนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยนแบบครบเซตเลยจะดีกว่านะครับ และทีนี้ก็จะมีคำถามมาว่าพี่แบบที่ว่ามันเป็นแล้วมันมีเกรดไหนยังไงบ้างนะครับ ฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยตรงนี้จะเป็นของแท้เบิกห้างก็คือถ้าเกิดเป็นของแท้เบิกห้างหรือแท้เบิกศูนย์เนี่ยมันก็จะแยกมานะครับจะมีสายพานราวลิ้นนะครับจะมีลูกรอกแล้วจะมีตัวดันมันจะไม่มาเป็นครบเซตนะครับก็คือหมายว่าใครอยากจะเปลี่ยนตรงไหนก็สามารถจะเลือกเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยทุนทรัพย์แบบน้อยหน่อยนะครับก็จะมาแนะนำเป็นตัวนี้นะครับก็คือเป็น สายพานราวลิ้นที่ว่าเป็นแบบครบเซตเลยนะครับมันก็จะมีสายพานมาให้นะครับมีลูกรอกมาให้แล้วก็มีตัวดันมาให้แล้วราคาก็ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับสำหรับใครที่แท้ห้างหรือแท้เบิกศูนย์ถ้าไม่ไหวก็เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญเลยคือ ถ้าถึงระยะเวลาแล้วอยากให้เปลี่ยนนะครับถ้าเกิดเราไปปล่อยไว้เนี่ยบางทีสายพานขาดปุ๊บมันก็จะเกิดผลเสียหายให้เราอีกเยอะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาฝากเตือนไว้เฉยๆถ้าเกิดตรงนี้ไม่ไหวก็เลือกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับมาฝากเตือนกันไว้สำหรับสายพานราวลิ้นในตระกูลวีโก้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับ น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับสำหรับการเลือกดูสายพานราวลิ้นในตระกูล Toyota Vigo แบบที่ผมบอกเนาะถ้าเกิดใครแท้ไม่ไหวนะครับก็แบบดูแบบที่ผมบอกได้เลยนะครับแต่ที่จะเน้นย้ำเลยคือต้องเปลี่ยนครับถ้าไม่เปลี่ยนก็เดี๋ยวจะเกิดผลเสียหายเป็นอันมากนะครับก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ดูได้ตามคลิปเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณอีกหนึ่งรอบครับ